เอามาลงในรายละเอียดของ อจินไตยสี่ อจินไตยสี่ฌานวิสัยก็อย่าเพิ่งพูด ขอพูดกรรมวิบากก่อน <coughs> นะ พูดกรรมวิบากเนี่ย โดยเฉพาะกรรมวิบากนี่ แม้แต่ในหมู่เราชาวอโศกเนี่ย ฟังดีๆ กรรมวิบากนะ ผู้ที่ยังมีกิเลสเห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว ยังหยาบอยู่ในหมู่พวกเราเนี่ย แล้วก็แสดงความเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวอยู่ นะ อย่านึกว่าไม่มีใครไม่รู้ เขารู้จักกิเลสอย่างนี้เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวขี้โลภมากเนี่ย ในชาวอโศกพวกเราเนี่ยรู้ทันรู้ดี แต่เขาก็ยอมอยู่ ยอม มีหลักมีเกณฑ์มีกำหนดอะไรบ้าง และผู้ที่เห็นแก่ได้เห็นแก่ โลภเห็นแก่โลภเห็นแก่ได้ ก็ได้แล้วก็เอาไปจะเอาไปบำเรอตนด้วยอย่างใดแค่ไหน อันนี้สิ มันควรจะต้องรู้ตัว ว่าเราจะไปติดอะไรเราจะต้องไปใช้จ่ายอะไรกันมากกันมายบำเรอ จะไปบำเรออะไรหรือว่าจะไปกะตะกะสะสมเอาไว้ ใส่แบงใส่อะไรต่ออะไรเอาไว้สะสมไว้ เพื่อ อะไรก็ไม่รู้อะ ทั้งที่อยู่ในนี้ แต่ไม่รู้นะว่าจะ ฝากผีฝากไข้กับคนในนี้หรือเปล่า หรือว่าสักวันหนึ่งจะ สะสมได้ที่แล้วก็คงไปหรือว่า เหมือนมาร เหมือนมาร โอ้เขารู้ตัวเราแล้วต้องรีบหนีไป และเมื่อไหร่จะเป็น มีความรู้สึกอย่างนั้นได้เป็นมารผู้ โอ้โห เรียกอะไรมารผู้
มืดบอด มารผู้มีบาป
มีบาปมารผู้มีบาปมืดบอด แล้วรู้สึกตัว เมื่อไหร่จะรู้สึกตัวอย่างนั้น กรรมวิบากมีจริง เป็นจริง เราขี้โลภเราสะสมเราเอาเปรียบแทนที่เราจะได้เสียสละ เสียสละวัตถุ เสียสละแรงงานเสียสละความเฉลียวฉลาด เสียสละ ทุกอย่าง ไม่ต้องสะสมอะไรเลย อยู่ในนี้แหละ ปรปฏิพัทธาเมชีวิกา มีชีวิตให้คนอื่นเขาเลี้ยงเราไว้ ด้วยความยินดี เขาเลี้ยงเราไว้อย่างโอ้ไม่อยากให้เราพลากจากไปไม่อยากให้เราตาย เขาจะเลี้ยงเราอย่างดีเลยนั่นคือเป็นสัจจะที่กลับกันไปกลับกันมา เรายิ่งจะเอาเรายิ่งอยากเอานะยิ่งขี้โลภอะ ยิ่งคนอื่นเขาก็ ไม่ชื่นชมอะไรหรอก แต่เขาเป็นผู้ดีกันเขาก็ไม่พูดไม่ว่าอะไรกันนักหนา แต่เราก็ยิ่งโง่ยิ่งโง่ หนักเข้าไปอีก ถ้าหลงหลงโลภหลงสะสมหลงกอบโกยหลงเอาเปรียบเอารัดในเชิงนั้นเชิงนี้มันเป็นกรรมแท้ๆจริงๆเอาเปรียบเอารัดได้เปรียบมากๆอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็ไป แทนที่จะ มีความรู้มีความสามารถก็เอาความรู้ความสามารถเนี่ยพวกนั้นไม่ต้องสะสมหรอก เอาความรู้ความสามารถนี่แหละรับใช้หมู่กลุ่มนี้อยู่แล้วโอ้โห เราจะอยู่อย่างเขาจะให้ทุกอย่างเลยอยากให้ ไม่ต้องอยากได้แต่ ผู้ที่หลงตนแล้วอยากได้แล้วก็พยายามใช้เล่ห์เอา อยู่กับหมู่วงพวกผู้ดี ผู้ที่ไม่หวงไม่แหนเขาก็ยอมให้ทั้งนั้นนะ แต่ตนเองก็ไม่รู้ตัว ไปสะสมไปเอาเปรียบไปใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมอะไรต่ออะไรซึ่งเป็นกรรม เป็นวิบากทั้งสิ้นเลย เพราะผู้ยังไม่ชัดเจนในเรื่องกรรมเรื่องวิบากมันมีจริง มันเป็นจริง แล้วมันจะเล่นงานตัวเอง แม้ชาตินี้หรืออีกหลายชาติยังไม่เล่นมันก็จะเล่นงานเรา หนักหนาสาหัสจนได้ มันไม่มีอะไรหายไป กรรมวิบากเนี่ย เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องให้ กรรมวิบากมาสนองเราเหมือนหมาไล่เนื้องับ นักแข่งงับน่องเราเนี่ย แทนที่จะให้หมาไล่เนื้อมันมางับน่องเราเจ็บเราปวด อย่าไปให้มีหมาไล่เนื้อไล่เราเลย จงทำตนเองให้จนกระทั่งไม่มีอะไรมา มีหมาไล่เนื้อแล้วมีตามวิบากบาป วิ่งตามเรา หรือแม้จะวิบากบาปจะวิ่งตามเราก็วิ่งตามไกลลิบเลยวิ่งยังไงก็ไม่ทันที่เรา จะเดินก้าวหน้าไปที่สุดเราจะปรินิพพานเป็นปริโยสารก่อนที่หมาไล่เนื้อจะวิ่งทันมันไม่ทันยังไงยังไงก็ไม่ทัน ฟังทันนะที่อาตมาพูดเข้าใจนะ เห็นไหมในรายละเอียดของสัจธรรมมันซับซ้อนลึกซึ้งปานชนี้ แต่ว่าไปแล้ว คนผู้ที่ ทำให้อาตมาต้องอธิบายอันนี้เนี่ย ก็มีประโยชน์ตรงที่ให้อาตมาอธิบายอันนี้ขึ้นมา แต่มันไม่น่าจะเป็นคนมีประโยชน์แบบนี้เลย ซวยจริงๆใช่ไหม เป็นเทวทัตเทวทัตมีประโยชน์นะ แต่มันไม่น่าจะเป็นเลยเทวทัตนะ ชั้นใดก็ชั้นนั้นนะใช่ไหม โอ้ คิดให้ดีๆแต่กรรมวิบากนี่ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ที่สุด ในกระบวนการทั้งหลายถ้าไม่รู้จักกรรมไม่รู้จักวิบาก ในอจินไตยสี่เนี่ย ศึกษาอะไรก็ไม่ไป กรรมวิบากจะเป็นตัวสำคัญที่สุดที่จะต้องเรียนรู้ให้ได้เมื่อเรียนรู้กรรมวิบากได้ก็คือจะมีความรู้เป็นฌาน ฌานคือปัญญาฌานคือ ไฟไหม้ สิ่งที่เลวร้ายไฟเผาสิ่งที่เลวร้ายฌานพลังงาน อุณหธาตุ ที่เผาสิ่งที่เลวร้าย ทางจิตวิญญาณ แล้วฌานคือปัญญาฌานคือความเฉลียวฉลาด ที่ฉลาดรู้สิ่งที่จะเป็นโจรร้าย รู้สิ่งที่เป็นโจรร้ายโจรร้ายของตัวเราเอง โจรร้ายของตัวเราเอง โจรร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาตมา ได้ บรรยายไปแล้ว โจรร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นโจรร้ายที่มืด มืดยังไม่รู้ตัวเอง คือพระเจ้า โจรร้าย คือพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่รู้ตัวเอง ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นโจรร้ายโจรร้ายทำลายใครทำลายตนเอง โจรร้ายที่ทำลายตนเอง ให้โง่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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป จนกลายเป็นว่าตนเองฉลาดที่สุด ฉลาดจนกระทั่ง หลอกคนให้มานับถือได้เป็นศาสดาองค์ใดองค์หนึ่ง โอ้โห ศาสดาองค์แม่ขออภัยแต่อาตมากล่าวนี่มันจะแรงแรง ศาสดาองค์ใดองค์หนึ่งของเทวนิยมนี่คือพระเจ้า ที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้กระดากเลยไม่อยากจะอธิบายต่อ คือโจรร้ายที่ทำลายตัวเอง ทำลายผู้อื่นด้วย มันจึงเป็นเรื่องที่ สงสารทั้งหมดเลย สงสารทั้งพระเจ้าสงสารทั้งลูกศิษย์ของพระเจ้าหรือสมาชิก บริวารของพระเจ้าทั้งหมดเลย สงสารเป็นภาษาแทนคือ ท่านทั้งหลายนั้นยังวนอยู่ในสงสารนั้น สังสารวัฏ ที่ไม่รู้ตัวที่จะต้องอยู่กับสุขกับทุกข์ อยู่กับวิบากและกรรมที่ตัวเองทำเป็นวิบาก แล้วก็ใช้หนี้เวรหนี้กรรมหนี้วิบากกันวนเวียนอยู่นับชาติไม่ถ้วน จนกว่าจะได้ฟังสัตบุรุษ ฟังพระพุทธเจ้าฟังสัตบุรุษฟังผู้ที่สมาธิที่อยู่ในฐานะครู และจึงจะน้อมตนเข้ามาละอายอย่างแกรงกล้า เกรงกลัวอย่างแรงกล้า เคารพอย่างแรงกล้ารักอย่างแรงกล้าเข้ามาศึกษา และก็ต้องพยายามเข้ามา นอบน้อมเข้ามาถามความอีกถามความอีกถาม ตามปัญญาข้อที่สอง จะค่อยๆเข้ามารู้เข้ามาเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ ก็ขอไล่ปัญญาไปถึง8อย่างเร็ว สรุปสังเขปก่อน จะยังไม่ลงในรายละเอียด ปัญญาข้อที่หนึ่งต้องได้ฟังจากพระพุทธเจ้าจากสัตบุรุษจาก ผู้อยู่ในฐานะครูที่สมาธิ รู้เองไม่ได้ ไม่รู้เองไม่ได้พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ไม่ได้รู้เอง พระพุทธเจ้าองค์ใดก็ตามก็รู้มาจากเริ่มต้นจากพระพุทธเจ้าองค์ก่อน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 มาแล้วจนกระทั่ง ได้มาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็เหมือนกับเป็นเจ้าของพระธรรม จะเรียกว่าเหมือนก็ใช่จะเรียกว่าใช่จริงๆเลยไม่ใช่เหมือนแหละเป็นธรรมสามีเป็นผู้เป็นเจ้าของพระธรรมเลยก็ใช่ องค์อื่นๆท่านก็เป็นเจ้าของพระธรรมท่านก็ปรินิพพานเป็นประโยชน์สารไปแล้วเพราะงั้นองค์ที่หลังสุดก็คือเป็นเจ้าของพระธรรม องค์หลังสุดที่ยัง เห็น มีหลักฐานมีตำนานมีคำสอนมีอะไรต่ออะไร ตามได้ องค์ที่นานไปแล้วจนกระทั่งไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรแล้ว เราก็ตามไม่ได้ ก็ตามผู้ที่มีตำนานมีหลักฐาน ยืนยันกันได้ อย่างเราก็ตาม พระสมณโคดม อาตมาก็ตามพระสมณโคดม แล้วก็มาถึงยุคนี้อาตมาก็มาปรากฏเป็นตัวแทน ถ้าจะพูดกันอีกทีหนึ่งนะ มันเหมือนกัน พระเจ้า กับพระศาสดาหรือพระบุตร พระบุตรเนี่ย ก็คือ ผู้ที่มาปรากฏตัวจริง ส่วนพระเจ้านั้นคือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่เห็นตัวแล้ว กล่าวถึงได้ แต่ไม่มีใครเห็นตัวนอกจากพระบุตรพระบุตรก็ยังไม่เห็นพระเจ้าสัมผัสพระเจ้าไม่ได้ แต่ของศาสนาพุทธนั้นสัมผัสได้ ได้เรียนรู้กับพระเจ้าเรียนรู้กับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนมา มากองค์ด้วยอย่างอาตมาก็เรียนมากับพระพุทธเจ้ามากองค์ องค์สุดท้ายก็พระสมณโคดมซึ่งเราไม่ได้เกี่ยงเพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์หนึ่งเดียวกันหมด เราก็ไม่ได้เกี่ยง จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ไหนเราก็ไม่เกี่ยงสัจจะหนึ่งเดียวสัจจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่มีสองเลย เราไม่เกี่ยง เพราะอาตมามาถึงวันนี้อาตมาก็ยืนยันสัจจะเป็นหนึ่งเดียวของพระเจ้ามาได้ใครจะเห็นตามใครจะยอมรับ ใครจะเชื่อถือ บังคับกันไม่ได้หรอก ก็ได้แต่พูดความจริงออกไป เสนอให้ แต่มาถึงยุคปลายกลีมาถึงจะใกล้กลียุคแล้วปลายพุทธกัป มันจึงมีคนที่จะ มีบารมี มีคนที่มีบารมีเนี่ย จึงไม่มาก บารมีไม่ถึงนั่นเองเยอะ บารมีถึงจึงไม่มาก แต่คนที่แสวงหาคนที่ภาคเพียรอยู่ ก็จะ ได้โดยความภาคเพียรพยายาม ส่วนคนที่ยังหลงตัวหลงตนอยู่ก็มันช่วยไม่ได้หรอกมันก็เป็นธรรมชาติธรรมดาธรรมชาติ นะ อาตมาเนี่ยไม่อยากจะพูดนะไม่อยากจะไปลบหลู่ใครเลยแต่มันเลี่ยงไม่ออกนิคันเฮนิคหาระหังข่มคนที่ควรข่ม แต่ที่นี้ยกคนที่ควรยก ยุคนี้มันก็ไม่มีใครอาตมาก็เป็นไก่ตัวพี่ ไม่มีไก่ตัวพี่ที่จะให้ยก
ไม่มี senior
ไม่มีซีเนียร์ ไม่มีไก่ตัวพี่มาให้ยก ก็แม้แต่บอกพูดไปแล้วอาตมาก็ไม่อยากจะพูดถึงอีกว่าอาตมาเป็นใครมาเกิดอะไรเงี้ยพูดไปแล้วก็ เหมือนกับมาหลอกคนอื่นมันไม่ได้หลอกหรอกแต่ว่า อย่าพูดดีกว่า เพราะว่านั่นมันก็เป็นบัญญัติเป็นสมมุติ เอาสาระเลยมาแสดงสาระออกมาแท้ๆออกมาเนี่ย ให้คนที่เขา มีปัญญา ตัดสินเอง อ๋ออย่างนี้ใช่อย่างนี้ใช่อย่างนี้ใช่ ก็จบในตัวเอง เป็นอิสระเสรีภาพสมบูรณ์เต็มที่แต่ละคน ไม่ได้ไปบังคับใครไม่ได้หลอกลวงล่อลวงอะไรไม่ได้ไปประเล้าประโลมอะไรเลย มีแต่ความจริงดุนๆออกมาใครจะฟังแล้วชัดเจนได้ก็เอ้าใครยังไม่ได้ยังสงสัยงงๆมันก็จะไปบังคับกันได้ไงนะใครเขาจะสงสัยก็ เขาจะงงๆเขาจะยังเข้าใจไม่คมไม่ชัดไม่ได้ มันก็เป็นจริงของแต่ละคนแล้วก็มีสิทธิ์ พูดความจริงอย่าให้ผิดความจริง ถึงอาตมาก็มั่นใจว่าอาตมายังพูดความจริงมาตลอด ไม่ได้ผิดความจริง มีเล่นๆบางนิดๆหน่อยๆก็พวกเราก็จะพอเข้าใจพอรู้ อันใดที่อาตมาผิดจริง อาตมาจะแก้กลับจะยอมสารภาพเลยโอ้อันนี้ผิดไปจริงๆวิปลาสไป จะวิปลาสด้วยจิตจะวิปลาสด้วยทิฏฐิจะวิปลาสด้วยสัญญาอะไรก็แล้วแต่ นะแต่จิตไม่ได้วิปลาสหรอก มันจะมีบ้างที่สัญญาน่ะมีมากหน่อยสัญญาวิปลาสบ้าง ทิฏฐิก็ยังไม่วิปลาสอะไร ยิ่งจิตแล้วก็ยิ่งเป็นแกนของจิตยังไม่มีวิปลาสหรอก นะนี่ก็พูดความจริงไปให้ฟังใครจะเข้าใจได้แค่ไหนก็ฟังไว้นะ สรุปอีกทีต้องกรรมวิบาก กรรมมีจริงวิบากมีจริง ผู้ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อวิบากและไม่เชื่อว่ากรรมเป็นของของตน สี่อันเนี่ยหนึ่งไม่เชื่อกรรมสองไม่เชื่อวิบากสามไม่เชื่อว่ากรรมเป็นของตนสี่ไม่เชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เอาละความตรัสรู้ของพระเจ้าใครไม่เชื่อก็เลิกเลยจบไม่ต้องพูดต่อ ทีนี้ถ้าใครเชื่อความตรัสรู้ของพระเจ้าแล้วก็ต้องศึกษากรรมศึกษาวิบาก และศึกษา กรรมวิบากเป็นของของตน ไม่ใช่ของพระเจ้าไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า กรรมวิบากของคุณไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า ของใครของมัน เราทำแล้วเราต้องรับ กรรมทายาโทเป็นทายาทของกรรมของตนเอง และกรรมของตนเองจะพาเราเป็นเราไปกรรมโยนิ พาเราเกิดเราเป็นพาเราตายเราเกิดอะไรด้วย กรรมโยนิ แล้วคุณก็จะสั่งสมพันธุ์ของกรรมของตนเอง กรรมพันธุจะสั่งสมกรรมของตนเองเป็นพัน พันพระพุทธเจ้าแท้ๆ เป็นพันพระพุทธเจ้ายิ่ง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 ขึ้นจนกระทั่ง ตรงกันหมดกับของพระพุทธเจ้าก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเท่านั้นอย่างที่อาตมาภาคเพียรทำอยู่ ใครจะทำให้มาตามลำดับเป็นโสดาเป็นสกิทาเป็นอนาคา เป็นอรหันต์เป็นอนุโพธิสัตว์เป็นอนิยตาโพธิสัตว์เป็นนิยตาโพธิสัตว์เหมือนอาตมามาแล้วจนกระทั่งไปเป็นมหาโพธิสัตว์ที่เหนือกว่าอาตมาอย่างนี้เป็นต้น จนสุดท้ายเป็นพระพุทธเจ้า อาตมาก็ขยายความลำดับชั้นด้วยอะไรอะไรด้วยมา จนกระทั่งถึงป่านนี้สรุปอีกทีว่า อย่าเล่นกับกรรมวิบาก ใครก็ตาม พูดตรงนี้ดังๆอย่าเล่นกับกรรมวิบาก กรรมเป็นอันธรรม ชั่วเป็นชั่วดีเป็นดี ขี้โกงเป็นขี้โกง ขี้โลภเป็นขี้โลภเอาเปรียบเป็นเอาเปรียบใช้เล่ห์เป็นใช้เล่ห์ เสียสละเป็นเสียสละไม่มีตัวตนเป็นไม่มีตัวตน หรือจะเหลือตัวตนน้อยเท่าใดก็จะต้องปฏิบัติเอา ถึงจะได้ อย่าเอาแต่รู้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 แล้วลุ่มหลวมอยู่ศึกษาให้จริง ทำไมกลัวจะบรรลุเร็วไง ใครกลัวจะบรรลุเร็วยกมือขึ้น <laughs> มิดอิ่มสิมเลย ไม่เห็นมีใครกล้ายกมือกลัวจะบรรลุเร็ว ฮะ ใคร ผมเอี้ยมยกมือเหรอกลัวจะบรรลุเร็วเหรอ โอ้โหจะเป็นอวโลกิเตศวรยังไง <laughs> เดี๋ยวค่อยๆดูไปในอ่องปังเอี่ยมเนี่ยมันจะยังไงมันยังเล็กอยู่เดียวโตๆมาดูที่ มันเป็นใครวะ <laughs> ดูก็ไป นี่ก็
ถามหลวงปู่ว่า
อะ
ผมเยี่ยมถามหลวงปู่ว่า นรกกับสวรรค์ทำไมเป็นอันเดียวกัน
นรกกับสวรรค์อันเดียวกัน
ทำไมเป็นอันเดียวกัน
ทำไมเป็นอันเดียวกันเนอะ นั่นแหละปองเอี่ยมต้องติดตามศึกษาดีๆ ศึกษาดีๆนรกสวรรค์ทำไมเป็นอันเดียวกันใช่ไหม ที่จริงเขาไม่น่าจะมานั่งสงสัยเราเด็กแค่เนี้ย แต่เขาเอ๊ะประเด็นอย่างนี้เขาก็เอามาคิดแล้วตัวแค่เนี้ยนะ7 ขวบไปยังเนี่ย ฮะ อะไรนะ
ป.1 น่าจะ7 ขวบ
ป.1แล้ว กี่ขวบแล้วตัวเองรู้หรือเปล่าอายุเท่าไหร่ เท่าไหร่ กี่ขวบ ฮะ7แล้วเหรอ7 ขวบนี่คือภาวะที่เป็นได้ นะถ้าต่ำกว่า7นี่มันยังไม่เดียงสาหรอกพอเดียง7นี่เริ่มเดียงสาเริ่มพอรู้จักสาระรู้จักอะไรรับอะไรได้เพราะมีพระอรหันต์อายุ7 ขวบเป็นพระอรหันต์ได้แล้วเป็นได้ แต่ยุคนี้ยังไปฝันยุคนี้ พระอรหันต์อายุ7 ขวบไม่ต้องไปฝันหรอกยุคนี้มันไม่ใช่ยุคของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่กี่องค์กี่องค์7 ขวบ พระพุทธเจ้ามี อายุ7 ขวบเป็นอรหันต์ก็มีไม่รู้กี่องค์แล้วผ่าน